Elastic
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมากินตำมะม่วงกันนะคะ ทุกคนวันนี้จะไม่มีวิธีทำนะคะ เพราะว่าเราลืมถ่ายนะคะจะใส่ไปด้วยมีนี่หัวหอม หอมหัวหอมหอมหอมแดง มีหอมแดง แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ เราใส่บางคนอาจจะไม่ไม่ไม่แบบว่า ไม่อยากใส่ แต่ว่าเราจะลองใส่ แต่ความจริงเราก็ใส่หลายครั้งแล้วแหละ อร่อยทุกคนอร่อยลองไปทำดูนะ ไม่ใช่แค่ว่าใส่ได้แค่มะเขือพวงนะ อืม ทุกคน ตายแล้ว ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเลยอ่ะ อืม อืม สุดๆ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เผ็ด เผ็ดมาก อืม เผ็ดจนหน้าเบี้ยว เนี่ย อืม อืมไปเวฟแล้วนะเมื่อกี้แต่ไม่ร้อน แล้วมันร้อนมากเพราะอันนี้มันเผ็ด เราใส่เป็น เอ่อ พริกแห้งนะคะ อืม พริกแห้งมันจะเผ็ดร้อนแบบเผ็ดแบบร้อนมาก เผ็ดร้อนทุกคนเผ็ดแสบปากอะ แต่รู้สึกแบบอยากกิน อยากกินมาก แต่ว่าไม่กินณตอนนี้นะคะ ที่ถ่ายอยู่นะ กินตอนเย็น อ๋อ แล้วก็มากินตำมะม่วงเผ็ดๆ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ อืม แล้วตำมะม่วงนะแบบเปรี้ยวสุดๆเลย วันลอยกระทงค่ะทุกคน เพราะว่ามันเผ็ดแล้วก็แสบท้องมากเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย อืม เสียดาย เดี๋ยวเก็บไว้ให้รูมเมท